นี่ก็คือหมู่บ้าน NPC ที่ผมค้นพบเองนะครับ เนี่ย นี่นะครับ แล้วก็มาชมได้ NPC นี่ผมเป็นคนเสกขึ้นมาเองนะครับ ไม่ไม่ตามจริงมันจะน้อยกว่านี้ เออ ปล่อยแม่ง นี่นะฮะ เป็นหมู่บ้าน NPC ตามจริงมันจะมีซีดนะครับ เนี่ย ใส่ชื่อโลกว่าหมู่บ้าน NPC แล้วมันจะใส่ซีดก็ใส่อะไรไม่รู้อะ ที เอ็ม เอ็ม หรือ เอ็ม เอ็ม ที อะไรเนี่ย ผมก็ไปดูที่ YouTube มานะครับ นี่ก็หมู่บ้าน NPC ผมแปลกใจมากคือมันไม่เกิดบนทะเลทราย อ่ะจริงๆครับ โอ้โหแหลกแหลกแหลก เนี่ยมันมาเกิดบนเนี้ย บนภูเขาบนเขาอะ โอ้ยแหลกจริงๆ ภาพก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นแม่งแหลกชิบหายเลย โทษนะในความแหลก โอเคก็ขอจบคลิปในเพียงแค่นี้นะครับ แค่มาสำรวจว่ารีวิวนี้เฉย